สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox นะครับผมกล่องสุ่มไม่ใช่กล่องสุ่มนะครับนะฮะ มา unbox ตอของ สวนทรัพย์บนดินนะครับ พอดีที่ผ่านมาไม่ได้สั่งกับที่สวนนี้เลย เนื่องจากคือคิวแน่นมากคิวเยอะแล้วผมไม่ได้คิวไงก็เลยต้องไป สั่งนู่นนี่ที่อื่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีเจ้าประจำอยู่ที่หนึ่งที่มาตรฐานดีๆนะครับนะฮะ แล้วพอดีลองติดต่อไปดู ได้ตอพอดีเลยสั่งมา50ตอนะครับ จะมา unbox ให้ดูนะครับผมว่าคุณภาพแบบว่าคือออเดอร์ไปอย่างเดียวว่า14นิ้วออเดอร์แค่นั้น แล้วเขาก็ เลือกตอมาให้เรา เพราะจริงๆที่ผ่านมาผมว่าหลายคนน่าจะเจอนะฮะคือเคยเจออยู่3ครั้งสิใช่ไหม ทิ้งทั้งหมด คือส่งตอโค้งเป็นสะพานมาให้อะผมก็มีตำหนิไปนะ ก็ไม่อยากจะอะไรไงฮะเห็นว่ามีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะฮะ คือสั่งไอ้ประเภทนี้สั่งตอแบบบอกขนาดไปเสี่ยงมากครับเสี่ยงถ้าเจ้าไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยเสี่ยง ล่าสุดมีสั่งเจ้าใหม่ๆลองไปอะไรเงี้ยครับนะฮะ ตออ่อนหมดเลยตออ่อนมาทั้งหมดตออ่อนแล้วก็มีปัญหาครับตอพอมาปลูกแล้วตอมันฟีบแล้วมันไม่โตมันเหี่ยวไปบานเลยครับเสียหายไปเยอะเหมือนกันนะฮะตอโค้งตอ อ่อน แล้วก็เจออีกอันนึง แผลทั้งล็อตเป็นแผลเละเลยผมก็พูดไม่ออก ครับก็ได้แต่แค่บ่นนะครับผมไม่อยากจะอะไรไงบางที ตำหนิไปหรืออะไรไปก็เท่านั้นนะฮะ โอเค บ่นไปเยอะแล้วเดี๋ยวลองมาแกะดูนะครับผมมี2กล่องนะกล่องเล็กกล่องใหญ่50ตอโอเคเดี๋ยวลองมาดูที่กล่องเล็กก่อนครับ มาที่ตอแรกกันนี่นะฮะ วึม นี่ครับใหญ่บึ้มดีนะฮะแต่นี่ส่งมาหลายวันเหมือนกันแล้วนะพอดีผมเพิ่งมาเอา เพิ่งมาการนะฮะสั่งไป จำไม่ได้เหมือนกัน นี่ หนาเติกนี่ฮะหนาเตอร์อันนี้เดี๋ยวก็กราฟเลยนะฮะ สตอโอเคครับเนื้อตัวสะอาดสะอ้านดีนะครับผมนะฮะ โอ้ว่า นี่ จืดนี่ครับ จืด นี่บึ้ม อันนี้มันสั้นจังเดี๋ยวต่อแถม ไว้นี่ ชั้น3นี่ฮะ ใหญ่บึ้ม นี่ฮะ เดี๋ยวกราฟเนี่ยกราฟได้เลยนะฮะ เนื้อตอหนาครับพวกนี้ตอหนา นี่ผมโอเคนะตอมีอายุตอหนาดีแล้ว นะฮะ อืม นี่ หนาครับหนาดี นะฮะ อันนี้อันสั้นเดี๋ยวผมขอแยกไว้ก่อนนะ นะฮะ ปึ๊บ นี่อ่ะฮะโอเคสวยเหลี่ยมสวยครับตรงดีเหลี่ยมสวย หนาดีครับนะฮะ อือฮึ นี่ก็ดี ใหญ่บึ้มอือฮึ ตอเนื้อตอดีครับถือว่าดีเกรดถือว่าดีเลย นะฮะมาตรฐานยังดีอยู่เลย นี่ อันนี้เริ่มเทิม หนาเติกสวย นะ เดี๋ยวหลายๆอันน่าจะ ไม้ที่สั่งไว้บางต้นก็ยังไม่มาจะรีบไปทำชำครับแต่ว่าตอคุณภาพก็ดีนะครับผมว่ายังไว้ได้อีกหลายวันเลยอะฮะ นี่ นี่หนาดี อ๋อโอ้แจ่มดี สวยครับนี่ก็ตอสวย ตอสวย นี่ หนาดีครับเนี่ยแผ่นเบ้อเร่อหนาดีนะฮะโอเคใช้ได้ นะฮะโอ้ กล่องนี้ตอไซส์บึ้มหมดเลย นี่เห็นไหมเนียนๆครับเนียนๆเนียนๆตอตรงสวยดีครับ นะฮะ ปึง นี่สวยตอตรงหนาครับหนานะฮะเนื้อหนาเตอร์อ่าฮะตอมีอายุดีครับ เห็นไหมนี่ดูนี่โคตรสวย นะฮะสวยมากครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ตอนเสร็จอีกทีนะฮะขอสักนิดนึง คือจากที่แกะๆมาตอนนี้ผมให้มาตรฐานดีที่สุดที่ผมเคยซื้อนะ เพราะว่าเนี่ยที่แกะๆมา ผมถือว่าผมโอเคหมดเลย นี่ฮะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยว ขอแกะต่อไปดูก่อนนะครับเห็นไหม ต่อสวยที่เป๋ง โอเคนับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็สั่งไป50ตอนะครับผมได้มา53ตอนะครับมีแถมมาให้ด้วยแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้นะครับนะฮะว่าคุณภาพตอเนี่ยผมยังมองว่าที่นี่มาตรฐานดีที่สุด ในทุกเจ้าที่ผมสั่งมานะครับเน้นๆนะฮะเฉพาะเจ้าที่ผมสั่งมาหลายๆเจ้า สวนทรัพย์บนดินมาตรฐานยังดีที่สุดอยู่นะครับตอมีอายุดีครับผมตอหนาด้วยครับแล้วถือว่าตรงดีนะครับคือผมไม่ได้ต้องการตรงเวอร์หรอกแต่มันโดยรวมมันตรงดีตรงดีมากๆนะฮะ ไม่ใช่สะพานโค้งมา อย่างที่บอกคือสั่งอย่างเงี้ยมันเหมือนสั่งของเราต้องมาลุ้นนะฮะว่าจะดีไม่ดีอะไรเงี้ยสั่งแบบบอกขนาดไปนะครับ ที่ผ่านมาผมบอกว่า แย่แล้วก็ประเภทหนึ่งคือที่เจ็บใจตัวเองนะผมเจอนะเอาไม้บรรทัดวางไว้ข้างหลังตอโคตรหลอกตาแล้วตอนสมัยก่อนแล้วนะสมัยก่อนไม่บอกขนาดให้ดูเองพลาด คือไม้บรรทัดอยู่หลังตอไกลๆเงี้ยมันก็เลยรู้หลอกตาว่าไอ้ตอมันยาวจริงๆแล้วมันสั้นขนาดมันไม่ถึง โดนไปเป็นล็อตนึงเลยผมแบบโอ้โห เจ็บปวดใจมากไม่คิดไม่ฝันว่าจะ เป็นช่างภาพที่จะโดนถ่ายภาพหลอกตาอย่างนี้มาขายของกันนะครับผมคืออันเนี้ยต่อ50 บาทนะครับ13-14 นิ้วต่อ50 บาท คุณภาพก็คือคุ้มราคานะครับนะฮะ ถึงถูกกว่า30 บาท40 บาทแต่คุณภาพไม่ได้คือถือว่าแพงอ่ะ20 บาทยังแพงเลยผมว่านะฮะ โอเคครับบ่นมาเยอะแล้ว ยังประทับใจเหมือนเดิมนะครับผมของสวนทรัพย์บนดินครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายพอแค่นี้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวไปกราฟต่อนะครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ